ตรงหน้าจอ
PL88
PL88 คือรุ่นของมัน มันมี 88 กับ 89 ครับ
อ๋อจะได้บอกถูกเนี่ย
ถ้า89มันสองราคาได้
ใช้ ใช่
อ๋อก็คือ5กับ10
ไม่แล้วแต่เราตั้งสองโปรแกรมอ่ะ
อ๋อก็คือสอง ราคาก็คือ
20 บาท 40 บาท
หยอดเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่
คนละโปรแกรมเลยเราเอา 20 บาทมาซักด่วน
อ๋อ
เอา30 บาทไปซัก
ปกติ
ธรรมดาปกติอะไรก็ได้
อ๋อ
ถ้าเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะ on relay
อืม
เพื่อเช็คว่าเครื่องยังทำงานอยู่ไหม ทิ้งไว้สักพักหนึ่งถ้าเครื่องยังไม่ทำงานเดี๋ยวมันจะ off ให้ เห็นไหม off แล้ว
อ่ะโอเค
ครับ ทีนี้ในการตั้งค่าของมันก็คือ ตรงบนบอร์ดนะมันจะมีทั้งหมดอยู่4ปุ่ม
อือฮึ
เนี่ยปุ่มนี้เดี๋ยวผมมีคู่มือไปให้อีกทีนึง
ไม่ใช่ครับ
มันจะมีปุ่มที่เขียนคำว่า set
อือฮึ
และเขียนคำว่า enter แล้วก็ up
อัพดาว
และ down ถ้าเราจะตั้งค่าเนี่ย สังเกตว่าตอนนี้มันจะขึ้น
20
ไป20 20คือ20 บาทก็เหมือนของเก่าอะนะ พี่กดเซต มันจะขึ้นอะไร
คอน
คอย
coin ก็คือ พี่กดเซตนะมันจะขึ้น coin ถ้าพี่กดไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่า
มันก็ผ่านไป เนี่ยมันจะวนมากับที่เก่า
โอเค
โอเคถ้าพี่จะเข้าในโหมด con เนี่ยพี่กด enter
โอเค
ถ้าพี่จะไปเข้าไปตั้งค่าในแต่ละโหมดเนี่ยใช้การกด enter นะครับ C10 คืออะไร C10 ก็คือเหรียญ 10ครับ
โอเค
มันสามารถปรับได้
อ่า
เหรียญ5ก็ได้ หรือจะใช้กับรับทุกเหรียญก็คือเหรียญบาทก็ได้ แต่ว่าเราเป็นตัวหยอดเหรียญ10แล้วก็ตั้งไว้10
อืม คอยคือชนิดเหรียญเหรอ
ใช่ชนิดเหรียญ
โอเคครับ
ก็เหมือน dip switch ช่องที่
อื
อ่าโอเค
3 ของอันเก่าครับ
ม
ทีนี้พี่เซตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพี่กด enter
โอเค
หน้าจอมันจะกระพริบแบบนี้ แป๊บแป๊บแป๊บแล้วพี่กดเซต เพื่อข้ามไป ในข้อต่อไป ข้อนี้ cost ก็คือราคา เหมือนเดิมถ้าพี่จะเข้าไปตั้งค่าพี่ก็กด
อืม
enter
อืมอืมอืม
อันนี้20มันตั้งได้สูงสุดอยู่ที่90
โอเค
เห็นไหมกด up up ก็ได้
อัพดาวอัพดาวนะ
up ก็ได้ ใช่
อัพคือเพิ่มดาว
อื
ภาพดาวคือลด
คือลด
มก็คือโอเคโอเคเปลี่ยนก็เปลี่ยนมาที่เซตแล้วก็
เห็นไหม ใช่
enter ก็คือล็อกค่ามันไว้อยากได้20ก็มากด
ใช่
enter
สมมติพี่ตั้งเสร็จเอาที่ 20พี่ตั้งค่าเสร็จแล้วพี่กด
โอเค
enter
โอเค
สังเกตนะครับ
สังเกต หน้าจอมันจะกระพริบแบบนี้
มันจะกระพริบ
พอพี่ตั้งค่าเสร็จพี่ก็เซตกดเซตเพื่อข้ามไปในข้อถัดไป
แล้วมันจะกระพริบมันไม่ได้ออกเองเหรอพี่
ไม่ได้ออกต้องกดเซตเพื่อข้าม
ข้ามให้มันมาอยู่
กด enter เสร็จมันจะกระพริบแล้วก็กดเซต
จะพริบใช่แล้วเราก็กดเซตเพื่อข้ามไปในข้อต่อไป
โอเค
แล้วตั้งหมดแล้วอ่ะออกอ่ะ
เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยว
เดี๋ยวบอกอีกทีนึง
ข้ามขั้นเหรอ
ไม่รู้
<laughs> โอเค RE 1ก็คือรีเลย์ตัวที่1เราอยากให้มันเคาะกี่ครั้ง
อ่ะ
อื
เราสามารถ
ม
ให้มันเคาะได้แล้วกด
อืม
enter นะ
ก็หนึ่งครั้ง
อันนี้เคาะหนึ่งครั้ง
หนึ่ง
เราสามารถ off ได้เห็นไหม ไม่ให้มันเคาะเลยให้มันข้ามไปเลย เราสามารถตั้งได้
อ๋อตัดไปเลย
ตัดไปเลยไม่ต้องเคาะอะไรเลย
แล้วเราต้องใช้ไหมอันนี้เป็น
ต้องใช้ดิ
มันต้องมาใช้ตัวสายนี้
ใช้หนึ่งเพื่อ
power
ใช่ไหม
on ครับ
ใช่ไหมต้องเราต้องเซตหนึ่งครั้งตลอดเลยใช่ไหมเวลา
ใช่เป็น power มันนับจากนี้ รีเลย์ตัวเนี้ย คือตัวที่หนึ่ง สองสามสี่ นับจากขวามือไปซ้ายมือนะ อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่
โอเค เราก็ต้องตั้งหนึ่งเกือบทุกตัวแหละเนาะ ใช่ป่ะให้มันเคาะ
มันมีระดับน้ำอะที่ต้องไม่เหมือนเพื่อน
อ่า
โอเค
ใช่ พอหนึ่งเสร็จแล้วพี่กด enter เพื่อข้ามไปรีเลย์ตัวที่สองรีเลย์สองก็ตัวนี้
ทีเดียวที่สอง
โอเคระดับน้ำ
คือระดับน้ำ พี่น่าจะรู้ว่ามันเคาะกี่ครั้งใช่ไหม
สูงสุด
สามครั้ง
สามครั้ง
สามครั้ง พี่ก็กด enter เนี่ยผมตั้ง
โอเค
อ๋อ
ไว้สาม
โอเคแล้วน้ำเขาเรียกสอง
ใช่ พี่กด enter อีกทีหนึ่ง
ที่สอง
มันกระพริบแล้วกด set นะ ทีนี้รีเลย์ตัวที่สามเนี่ย ผมไม่ได้ต่อ ผมเลยปิด off ไว้ แล้วก็เข้ามาเช็คก็ได้ กด enter
โอเคครับ ออฟ
off ไว้ใช่
ไอตัวนี้ที่บอกว่า เอาไปซักโหมดอื่นใช่ไหม ใช่ไหมไอตัวเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวที่สี่คือสตาร์ท
ใช่
โอเค
รีเลย์ที่สามนี่แหละ
โอเคโอเคตัวนี้
รีเลย์เอา
ที่เราไปเลือกเพิ่มได้
ถ้า ใช่รีเลย์ตัวที่สามเนี่ย เหมือน
เหมือนเราไปเพิ่มโปรแกรม
เพิ่ม ใช่ เราอยากให้มันไป
อ่า
ลูกเล่นตรงไหนเราก็สามารถเพิ่มได้
อืม
โอเค
ใช่ไหม
ได้ได้ได้นึกออกเลย
เลขสี่แต่เราปิดเราก็ออกไป
โอเคปิด ผมปิดไว้อยู่นะ แล้วผมกด set รีเลย์ตัวที่สี่ก็หนึ่งครั้งอยู่แล้วสตาร์ทนะ
โอเค
ส่วน LDR เนี่ยมันมี เดี๋ยวนะ แป๊บนึง
หนึ่งถึงสี่
LDR เนี่ยมันจะมี LDR 1 LDR 1ก็คืออะไร มันจะไปเซ็นเซอร์ตรงรีเลย์ตัวที่หนึ่ง
อ๋อมันจะไปจับตัวที่หนึ่ง
ใช่ ก็คือถ้าเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย ถ้ามันยังไม่เจอ LDR ถ้าของเดิมนะ มันจะกดให้3ครั้ง เราข้ามไปเลย
อืม
นึกออกไหม ถ้าเป็นLDR 4มันก็จะไปเซ็นเซอร์ตรง power ตรง
ตัวที่สี่
start มันก็จะไปกด power แบบย้ำๆให้ จนกว่าจะเจอ LDR มันถึงจะข้ามไปให้
อืม
แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ off LDR ก็คือไม่ใช้ LDR
ก็คือมันจะหยอดเหรียญได้เลย
ใช่ เหมือนยกเลข4ขึ้น
อ่าโอเค
ใช่ อันนี้ที่ใช้ก็คือเป็น LDR
หนึ่ง
อันนี้อันหนึ่ง
1ก็กด enter เพื่อ set แล้วกด save เพื่อข้ามไป นี้สามารถตั้งเวลาได้ BRAC เนี่ย TRAC เนี่ย
โอเค
มันสามารถตั้งเวลาได้ อันนี้ตั้งไว้ที่1ชั่วโมงกับ3 1ชั่วโมงกับ30วิ30นาที ทีนี้มันจะใช้ในตอนไหน มันจะใช้ในตอนที่เรา off LDR
คือถ้าเราไม่เลือกใช้ LDR ก็เป็นโหมดตั้งเวลา
ใช่
อ่า
ง่ายๆ เอาไปสำหรับพวกเครื่องอบผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้องไปเซ็นเซอร์ LDR มันจะนับเวลาหมดปุ๊บมันก็จะตัดไฟออก
อ่าโอเคตัดตัวเครื่องด้วย
ตัดตัวเครื่องสิเพราะว่ามันตัดไฟ
เหมือน
AC
เหมือน X7 อ่ะ
มัน X7 อ่ะ
ใช่
มันเป็น2โหมดอยู่ในตัวเดียวกัน
ใช่
แต่ถ้า ไอเราไม่ตั้งนาฬิกาเราก็ไม่ต้องใช้สายนี้ใช่ไหมก็คือเราเข้าหม้อแปลงปกติ
ใช่ ก็ได้แล้วแต่เราถ้าเราไม่ตัดไฟเลี้ยงบอร์ด แต่ถ้าผมแนะว่าวิธีเนี้ยมันดีตรงที่ว่าระหว่างคนที่เขาจะมารอหยอดเหรียญหรือคุณยังไม่มาใช้เนี่ย
โอเค
ไฟมันไม่ไปเผาบอร์ดเครื่องซักผ้าตลอดเวลาไง ซึ่งมันจะดีกว่า แต่ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย ไม่รู้อย่างบางที่เนี่ยคุณไม่ค่อยมาซักอย่างเงี้ย แต่มันยังกินไฟเลี้ยงบอร์ดอยู่เงี้ยบอร์ดก็ร้อนบอร์ดเครื่องซักผ้านะ
อืม
มันจะร้อนอยู่ตลอด เพราะว่าไฟ 5 โวลต์มัน standby อยู่ ส่วนใหญ่ 90% เนี่ยผมว่าถ้าเขารู้ว่าตัดยังไงเขาตัดหมดนะครับ เพราะอย่างน้อย 10 เครื่องคุณคิดดูเครื่องหนึ่ง30 วัตต์ 30 วัตต์ 30 วัตต์ 10 เครื่อง 300 วัตต์ ต่อวันเนี่ยรอดไป 3 บาทแล้วอ่ะ
อืม
เดือนรอดเท่าไหร่ ประหยัดไฟ
ตัดมาเข้าตรงนี้แทน
อือฮึ
ต่อไปเป็นC in coin in เขาเรียก coin in นะแล้วกด enter ไป coin in หมายถึงเป็นสถิติของเครื่อง เครื่องนี้เคยหยอดมาเท่าไหร่แล้ว สามารถเช็คดูได้
อ๋อโอเค
ใช่ ที่กด enter 2ที มันก็จะออกไปหน้าตรงนี้ให้
น่ารักให้
ใช่แล้วมันสามารถเช็คได้2จุดก็คือจุดตรงนี้ หรือมาเช็คข้างนอกก็ได้ มากดพี่กด up
อ่า
ค้างไว้ เนี่ย
โอเค
ขึ้น20ให้ ถ้าจะเคลียร์พี่ก็กดปุ่มดาว
ดาว
แช่ไว้
อ๋อไม่ต้องเข้าที่โหมดก็กดอัพค้างไว้
กดตรงนี้ดูก็ได้ มันดูได้2ที่
โอเค
ครับ
เคลียร์นี่คือเคลียร์หมดเลยให้มาเป็นศูนย์ศูนย์เลยใช่ไหม
เคลียร์เป็นศูนย์หมดเลยใช่เฉพาะไอ้สถิติ
โอเค
ครับ
อย่างนี้ไม่ต้องติดเคาน์เตอร์เอานี่เอาได้
ใช่ ถ้ากิติรัตน์เขาจะติดเคาน์เตอร์ตัวหนึ่งใช่ไหมใช่อันนี้ไม่ต้องติดแล้ว
อย่างนี้ก็ได้จะง่าย
ดูจาก
ตัวนี้แม่นกว่าด้วย
ใช่
<laughs> เพราะว่าเหรียญอยู่จริง
ได้
ไม่ได้อ่ะ
ทำไม